นี่ครับพี่น้องมื้อนี้อยู่บ้านหัวคำตำบล ขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ ตัวนี้ อยู่ตรงที่ แบ่งขายนะพี่น้อง เหลือแค่เจ็ดล็อก เหลือแค่เจ็ดล็อกสุดท้ายนะพี่น้องเด้อ เหลือแค่เจ็ดล็อกสุดท้าย ครับ นี่ล็อกล็อกที่เห็นขนาดนี้ครับเห็นไหมต้นม่วงเหี่ยวพันธุ์ ต้นม่วงเหี่ยวพันธุ์นี่ ตรงนี้ ล็อกหนึ่งยังว่างอยู่พี่น้อง ล็อกหนึ่งยังว่างอยู่ ล็อกละ ล็อกที่ตัวนี้ล็อกที่สิบเอ็ดล็อกสิบล็อกเก้า สามล็อกนี่ล็อกนี่จะ เจ็ดสิบแปดตารางวา ล็อกนี้ได้พี่น้องเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบกว่าตารางวาพี่น้อง ตรงกันข้ามตัวนี้ขายไปแล้วพี่น้อง ไปเบิ้ง ถนนโครงการนี่ความกว้างเจ็ดเมตรนะครับ คุณทุกคนพี่น้องบนสร้างบ้านเหรอ นี่แหละอยู่หิมบ้านหัวค่ำนะพี่น้องนี่เห็นปะ เสาไฟฟ้าผ่านเบิดทุกอันนะพี่น้องเด้อ แต่ว่าล็อกต้องฟังผุดขายไปเลยเด้อพี่น้อง นี่ล็อกหนึ่งเห็นปะนี่ หอดเสาเนี่ย ว่าล็อกหนึ่งล็อกที่สิบเอ็ดอันนั้นนี่เขียนว่าเป็นล็อกที่สิบเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อล็อกนี้เด้อ ล็อกที่สิบเอ็ดนี่ เจ็ดสิบแปดตารางวา หลายเติบอยู่ อยู่นี่ ขายตารางวาละหกพันพี่น้องเนี่ย ผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์สามปี ดาวสามหมื่นนะพี่น้อง ล็อกนี้ ล็อกนี้เจ็ดสิบสามตารางวาพี่น้องเนี่ย ในนี่ก็เป็นล็อกที่สิบ แล้วก็ ล็อกที่เก้า เจ็ดสิบห้าจุดห้านี่พี่น้อง ล็อกนี้ เจ็ดสิบห้าจุดห้าก็จะมีถนนตัดเข้ากลางนะพี่น้องเด้อเห็นปะ ขาวๆเนี่ยถนน ก็มันเข้าได้หลายด่านพี่น้อง ถ้าผมก็ ติดทางลาดยาง ถ้าผมก็ติดทางคอนกรีตหมู่บ้านนะ กว้างพอสมควรบ้านหลังนึงได้สบายๆพี่น้องเด้อเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะพี่น้อง ใกล้ๆกันตัด นี่ก็ล็อกหนึ่งพี่น้องเห็นปะ ตัวนี้เจ็ดสิบห้าจุดห้าตารางวาก็กว้างอยู่ ประมาณจัก สิบหกเมตรนะพี่น้อง ความกว้าง อีกล็อกหนึ่งต้องข้ามกัน ล็อกต้องข้ามกันนี่ล็อกล็อกนี้ครับล็อกที่สาม ล็อกนี้ ล็อกนี้นะพี่น้องเด้อ ก็ยังว่างอยู่ แปดสิบสองจุดห้าตารางวา ล็อกที่งัวอยู่เนี่ยครับ นะครับพี่น้องแปดสองจุดห้า ก็เริ่มอีกล็อกหนึ่ง ล็อกตรงกลาง ล็อกที่แปดนี่พี่น้องนี่ล็อกนี่ ล็อกที่แปดล็อกที่เจ็ด ล็อกที่แปดนี่เจ็ดสิบสี่ตารางวาพี่น้อง ล็อกนี่ กับล็อกที่เจ็ด ผมอยากให้มาเบิ่งทั้งมุมทั้งสองด้านเลย ล็อกที่เจ็ดตัวนี้ก็เจ็ดสี่ตารางวา ผ่อนได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์พี่น้องสำหรับพี่น้องบ่อยากสร้างบ้านก็ผ่อนได้เลยครับ ผ่อนกับโครงการนี้เลยพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรรายละเอียดผมจะเอาไว้ข้างล่าง ส่วนล็อกนี่ล็อกที่หกเพิ่นขายเหรอ ล็อกที่ก็ผสมแล้วครับ ล็อกที่หกนี่ ขายเรียบร้อยล็อกที่หกก็เจ็ดสิบสี่ตารางวาเท่ากัน มุมถึงกับขายได้ไปจังเด้อสิเหลืออยู่แค่ เจ็ดล็อก ล็อกที่เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบสามกับสิบห้า นี่ล็อกก็ขายแล้วพี่น้อง ขายแล้วมาที่ถนนคอนกรีต นี่ ครับถนน ถนนเดินยางอย่างดีนะพี่น้องเด้อ อ่า อ่า ปุดปุดฝั่งตะวันตก นี่ครับ โครงการของ Big Shop บ้านที่ดิน เออ เพื่อนระวิดเพิ่น ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามสิบเดือน จุดนี้ตารางวาละหกร้อยหกพันครับเป็นหกร้อยกว่าผิด ตารางวาละหกพันเอา ผ่อนเดือนละห้าพันห้าดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนนะพี่น้อง ดาวสามหมื่นผ่อนเดือนละห้าพันห้า ตารางวาละหกพันครับ ผ่อนเดือนห้าพันห้าพี่น้องสรุปเหรอเนาะ พี่น้องสนใจกะติดต่อรายละเอียดมาครับข้างล่าง โอเคได้พี่น้องเด้อ บ่มีเงินกะมาคุยกันครับบ่ต้องมีคนค้ำบ่ต้องมีหยังไปอยากได้ ผ่อนไปเพียวคนเดียวเลยบ่ต้องเกี่ยวกับไผเลยพี่น้อง พี่น้องโซนทั้งขามใหญ่ หัวค่ำกะมาทางนี้เลยพี่น้องเด้อ โอเคครับแล้วคลิปหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ อ่าลืมลืมให้เบอร์โทรกันหนึ่งศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์เก้าแปดสามหกสามหก ศูนย์หกหนึ่งศูนย์เก้าแปดสามหกสามหกครับพี่น้องโอเคพงษ์ชยุทธครับ ครับพงษ์ชยุทธนะครับสวัสดีครับ